สวัสดีครับปัญญาปทูนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมเรามาเจอกับตัว sup ตัวแรกนะครับผมที่ผมใช้ค่อนข้างบ่อยกับทีมเลเซอร์นะครับผมหรือว่ากับทีมอื่นๆก็ได้นะ ซึ่งผมอยากจะให้ไอตัวเนี้ยมันเป็น tier 3S เลยนะครับผมเป็น SSS เลยนะ เพราะว่ามันสุดแล้วอะแล้วมันก็ดีจริงๆนะ ก็คือตัวหลักของเรานั่นเองนะครับผมทำไมถึงดีใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกันดีกว่าเนาะ อ่ะ อย่างแรกนะครับผม เจ้าตัวหลักเนี่ย การที่เขาใช้ของอัพอะครับผมใช้ของอัพง่ายมาก แล้วของอัพนะครับผม ของอัพ มีแจกครับผมในรางวัล rank นะครับผม AR ของเราอัพไปเรื่อยๆใช่ไหมก็จะได้ของที่อัพตัวละครเนี่ยมาเรื่อยๆจนมันเต็มเองครับผมง่ายๆเลย ง่ายๆแบบนั้นเลย อีกทั้งนะครับผม กลุ่มดาวก็สามารถปลดง่ายๆเลยครับผม โดยที่ไม่ต้องหาตัวซ้ำหรืออะไรเลย แค่เราทำ quest ไปเรื่อยๆ เราก็จะ ซื้อ Memory Crystal เนี่ยมาในการปลดกลุ่มดาวได้ครับผม วิธีการหานะ ก็แค่ทำ quest ไปเรื่อยๆ แล้วมาซื้อกับร้านเนี่ยครับ ร้านขายของ เนี่ยครับ วิธีการหากลุ่มดาวของตัวหลักเนาะ ง่ายๆแค่นี้เลย ก็เมืองธาตุหินก็จะเป็นธาตุหินนะครับ ส่วนเมืองธาตุลมก็จะเป็นธาตุลมเนาะ ซึ่ง มันสามารถปั้นได้ทั้งลมทั้งหินเลยนะครับผม เห็นไหมพอเราปลดกลุ่มดาวไปเกือบหมดแล้วเนี่ย มันทำให้พรสวรรค์น่ะมันเพิ่มขึ้นอีกครับผมเป็นเลเวล8เลย แล้วก็ เนี่ยแล้วก็ skill อ่ะมันเลเวลสูง พอเลเวลสูงมันก็ แรงขึ้นอึดขึ้นนะครับผมสำหรับตัว นักผจญภัยธาตุหินเนาะอ่ะ โอเค วันนี้ผมจะไม่มาพูดธาตุลม ผมจะพูดธาตุหินล้วนๆเลยล้วนๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปอธิบายกันตรงกระสอบทรายของผมดีกว่าอ่ะเรามาถึงกระสอบทรายของผมแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะแนะนำก่อนเลยนะครับ ว่าตัวผมอะใส่ artifact อะไรใส่อาวุธอะไร มาแนะนำก่อนเลยดีกว่ามา อย่างที่ผมบอกครับผมปั้นตัวนักเดินทางตัวหลักธาตุหินมาเพื่อเอาไว้ sup กับตัวหลักของผมเอง เพราะฉะนั้นผมจะเน้นไปที่ความชำนาญธาตุครับผม เพราะว่าความชำนาญธาตุครับจะทำให้ เกิดปฏิกิริยาตกผลึกนะครับผมแล้วก็ดูดซับความเสียหายได้สูงขึ้น ยิ่งความชำนาญธาตุสูง ก็จะยิ่งดูดซับความเสียหายได้มากขึ้นตามนะครับผม อ่ะ อาวุธนะครับผมจะใช้เป็นดาบที่เพิ่มการฟื้นฟูพลังงานนะครับผมเพื่อให้ใช้ ulti ที่ถี่ขึ้น ulti มาปุ๊บใช้ต่อ ulti มาปุ๊บใช้ต่อ ulti มาปุ๊บใช้ต่อเพื่อเก็บเอา ผลึกอะ ให้ตัวเราแข็งแกร่งป้องกันตัวเราจาก monster นะครับผม ส่วน Artifact นะครับผมของผมจะใช้เป็นเซต2เซตที่เพิ่มความชำนาญธาตุนะครับผม80 หน่วย 2 เซตเลย ก็เป็น Wanderer Tube แล้วก็ Instructor นะครับผม 2 เซตนี้เนาะก็จะเพิ่มอีก 160 โดยที่ไม่รวมของตัว Artifact เองนะครับผม แล้วก็ Artifact ของผมก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับ บวกเยอะที่สุดคือบวก 12 แล้วก็บวก 8 เอง ก็เป็นเอาง่ายๆ ปั้นมา sup ไม่ได้ปั้นมาเป็น DPS หรือว่าทำ damage หลักนะครับผม ก็อัพแค่นี้พอแล้วไม่เป็นไร กลุ่มดาวก็อัพมาจนถึงที่เขาสามารถอัพได้เลยครับผม พอปลดแล้ว skill ของดวงดาวก็จะมาเพิ่มเลเวลของ skill ของเรานะครับผมทั้งพรสวรรค์ ทั้งกด E แล้วกด Q ก็คือ skill แรกแล้วก็ skill ulti เลย บวกอย่างละ3เลเวลนะครับผม แล้วก็โจมตีปกติอันนี้ผมไม่อัพนะ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้เลย ผมจะใช้แค่หินลงหัว แล้วก็ ulti แค่นั้นครับ ง่ายๆเลย เอาง่ายๆ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูเลยดีกว่า มันจะได้ง่ายๆหน่อย จะได้เห็นภาพเนาะ แล้วก็มา skill นี้ลด delay ของ Starfell Sword จริงๆ ผมอยากจะอ่านว่าเป็น Starfall Sword ด้วย เป็นดาวตกอะไรอย่างเงี้ยนะ ลด 2 วิ skill สุดท้ายนะครับผม เพิ่มความเสียหายธาตุหินของพลังโจมตี ของเรานะครับผมแก่ศัตรูทุกตัวในอาณาเขตก็คือ 60% ของพลังโจมตีนะครับผม ยิ่งพลังโจมตีเยอะก็จะยิ่งใช้แรงขึ้นนะครับผม เนาะอ่ะ เอาง่ายๆ ปลดมาถึง เลเวล 70อะครับผม เนี่ยปลดมาถึงขั้นเนี้ย ก็จะปลดพรสวรรค์หมดแล้ว ไม่มีอะไรมากเอาโอเค เดี๋ยวเราไปใช้ดูเลยว่ามัน sup ยังไง มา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  ตีธรรมดาไม่แรงนะครับ เน้นเอาผลึกตกหัวเนี่ย แล้วเราก็จะมี barrier ครอบนะครับ อ่ะ ลองกด ulti ไม่โดน ไม่เป็นไร ตุ้ม 1,600นะครับผม 1,600นี่ยังไม่คีนะ เราสามารถใส่เซตคีก็ได้ เอาเป็น damage ก็ได้นะ แต่แค่ของผมจะเอาไว้เป็น เอาแค่ ผลึกโล่เนี่ย เพื่อป้องกัน damage ง่ายๆเลย เนี่ย drop อีกแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่าเขากัน damage ได้กี่รอบ เนี่ย เนี่ยคือความดีของตัวนี้เลยล้วนๆเลย โอ้ยเจ็บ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  ปัง หิวตั้งหน่อย อ่ะเดี๋ยวลองรับ damage ดูเนาะ นี่ กรรไกรก็ไม่โดน โดนกระดาษ 2,600 นะครับผม เท่ากับว่าผมรับ damage ไปประมาณ 5,000 เลยนะ เพราะว่ามันฮิตละ 2,600 นะครับผม ค่อนข้างดีนะ ทำไปเล่นไป เรียบร้อย หายไปแล้วครับ เนี่ยครับผม โอ้ ไม่มีไข่ดาว อ่ะเดี๋ยวเราไปดู วิธีการใช้ตอนอยู่ในดันกันนะครับ เอาเป็นชั้น 6 ก่อนละกันครับ เดี๋ยวชั้น 7 เดี๋ยวมันจะดุเกินไป มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ตัวหลักของเรานะครับผม เอาง่ายๆครับ เอาอุกกาบาตลงหัวไป เพื่อให้มันมีผลึกลงมา ไม่มี เนี่ยครับ สลับไปเรื่อยๆ ปึ๊บ สลับกลับมาตีต่อ เนี่ยตกแล้วเนี่ยผลึก ปัง ผมจะใช้ตัวหลักตอนที่ตัวเลเซอร์ตัวหลักของผมมันเลือดน้อยนะครับผม นั่นแหละครับ ผมก็จะใช้ตัวหลักในการ spam damage ไปเรื่อยๆ เนี่ยอย่างเงี้ย ผลึก อ้าว ผิดด้าน แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ พวกหินพวกนี้มันสามารถป้องกันการโจมตีของศัตรูได้ เราแค่ยืนหลบหลังหิน ตูม เนี่ยครับ ง่ายๆเลย ส่วนการ combo เพื่อนๆสามารถประยุกต์ ตามแบบฉบับของเพื่อนๆได้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าไอ้พวก monster เนี่ยมันชอบขึ้นไปอยู่ข้างบน ผมก็ไม่รู้ว่ามันชอบขึ้นไปทำอะไรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องลำบากปีนเพื่อไปตีให้มันลงมานี่แหละ นั่นแหละ เนี่ยแค่นี้ ลืมบอกไป ไอ้ตัวดาวตกเนี่ย ถ้าเกิดมันแตก มันจะมี damage ด้วยนะครับ ทุบพื้น เอาตาย เฮ้ยู 2,000 นะครับผมคิเกือบ 3,000 เห็นนะ มันระเบิด ทุบพื้น ฮิตละ 1,300 ฮิตนะครับผม ตกประมาณ 3,000 กว่าๆ ก็ถือว่าเป็นตัว sup ที่ลด damage ศัตรูแล้วก็สามารถเพิ่มพลังโจมตีลดเลือด monster ให้เราได้อีกทางหนึ่งด้วยนะ โหดโหดพอสมควร เห็นไหมทุบ กระเด็นปุ๊บ ต่อยพื้น ง่ายๆเลย เนี่ย cooldown มาอีกแล้ว โอ้ยผลึกไม่ตกเลย ทุบ เนี่ย มันขึ้นไปอยู่ข้างบนอีกแล้วครับ อันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะไม่ชอบเลย มีโล่ไม่กลัว เนี่ย รับได้เลย โล่ดี ตูม 3,000 นะครับผม ติดคี 3,000 cooldown ยังไม่มาเลยครับผม แต่ว่าเก็บธาตุจะครบแล้ว ครบแล้ว เนี่ย ไม่ต้องหลบด้วย มันยิงติดก้อนหิน <laughs> ติดตลกมากเลยฮะ อ้าวไม่โดน เนี่ยครับ แต่มันก็เป็นข้อเสียอีกแหละ ลงมา ทุบพื้น ตกใส่หัว ตายไป เนี่ย ถ้าเกิดมอนที่มันไม่กระเด็นนะครับผม มันจะทำให้ไปอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นกะการใช้ดีๆนะ ต่อยพื้น ไปไหนอ่ะ อ้าวเฮ้ย หลบก่อน ถ้าเกิดมอนตีมาเราก็สามารถหลบได้ ถ้ารู้มุมนะ ตีธรรมดาไป เนี่ยครับ สบาย เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างกัน damage ศัตรูได้ดีเหมือนกันนะครับ ต่อยพื้นไป อุกกาบาตตกไม่โดนนะครับผม มันมาติด ulti มันก็เลยไม่โดน เนี่ยครับผมกันได้หมดเลยทั้ง skill ธรรมดาแล้วก็ skill ulti สามารถกัน damage ได้หมด เนี่ยคร่าวๆก็ประมาณเนี้ยครับผม สำหรับตัวนี้นะ แต่ว่า ผมบอกก่อนเลยนะก็มีบางคนที่ใช้เป็นตัวหลักเหมือนกันนะเท่าที่ผมเห็นมานะ ก็คือ skill อุกกาบาตตกเนี่ย 3,000 แล้วก็คี 6,000 กว่าเลย แต่ว่าผมอาจจะไม่อัพไปถึงขั้นนั้นนะครับผมอาจจะอัพแค่นี้แหละ อัพชิวๆช่วย damage ไม่ยอมลง ลงไป ยิ่งติดกำแพงยิ่งดีนะครับผมเพราะว่ามันจะโดนหลายฮิตมาก เอาไปไหนแล้ว ตูม โอเคเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกัน อ่ะสำหรับคลิปนี้ตัวหลักหรือว่าตัวนักเดินทางธาตุดินก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการที่เอามาเล่นเป็นตัว sup ทีมเอามาเล่นเป็นตัวที่เอาไว้สลับ damage เพื่อเรียกอุกกาบาตมาบัง damage ให้เราหรือว่ามาบังการโจมตีของศัตรูให้เรานะครับผมแล้วก็สร้างโล่ที่ช่วยเพิ่มพลังป้องกันให้เราได้นะครับผมก็คลิปนี้ก็สั้นๆเท่านี้แล้วกันครับผมแล้วถ้าเกิด ผมอัพของเพิ่มนะครับผมแล้วก็ดัน artifact ไปจนถึงบวก16หรือเปลี่ยนสายเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเป็น EP 2 กันต่อนะครับผมสำหรับตัว นักเดินทางธาตุดินนะครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้สามารถกดติดตามกดไลค์กด sub กันได้นะครับผมสงสัยอะไร เม้นสอบถามเข้ามาเลยครับผมตอบทุกคอมเมนต์แล้วก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ